สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครูมวลชนมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตร หรือตลาดหนองแกอำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาครับ จะมาสำรวจราคา งัวมาเรียนราคางัวให้พี่น้องได้รับทราบว่าเป็นจังได ในสัปดาห์นี้นะครับ งัวกับงัวกับกำลังเข้ามาครับ หลากหลายพี่น้องชมบรรยากาศก่อน งัวงามกับกำลัง สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับเอางัวมาบ่ครับเพื่อว่าซื้องัว
ผมมาซื้อวัวครับ
ได้จักโตแล้ว
ได้สามตัวครับ
โอ้
ตัววัวเขาดอกวัวน้อยตัวละสี่พันกว่าบาท
มันหมัด ฮะ
วัวสี่พันกว่าบาทคือวัวสองหมื่นกว่าปีที่แล้วเด้
ครับผม งัวไผลานี่
ค่ายไหนครับนี่
ครูมวลชนครับ ครูมวลชน สเตชั่นครับ พ่อน้อม
ครับสวัสดีครับ
ไถงัวพ่อน้อม นะ
ลงก็จะลูกค้า
เดี๋ยวหามุมก่อน
ลงก็ได้มาส่งก็ได้
เสาๆก็พ่อน้อมนี่ฮะ ครับผม แม่สาวที่พ่อน้อม
แม่สาวสิบหกเดือน
ผสมไป
ยัง
โอ้สิบหกเดือนบ่ทันผสมโอ้
ท่านพ่อหัว ลูกพิษ
ตระกูลตระกูลไหนนี่
หกแปด
ตระกูลหกแปด
เอ็มหกแปด
ครับผมสูงร้อยสี่ไปไงหนอม
ครับวัดวัด ผมวัดเทื่อ
สามสิบห้าขึ้นอยู่แล้วละ เครื่องดำ
ร้อยสี่สิบขึ้นแล้วแม่ตามหางเนี่ย
ครับ
ไปเพื่อคน
บดบดต่ำบดต่ำก็ร้อยสามสิบห้ายางกี่ไร่ เปิดเปิดไปเท่าไหร่นี่อันพ่อน้อมนี่
สี่สิบขึ้นบอกว่าจะว่าสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ว่าต่ำ
ร้อยสี่สิบขึ้น
เออ
พ่อน้อมว่า
ว่าประเด็นเนาะ
ครับ เบื้องสันหลังมันบานนี่ นะอยากหยอกตะเศร้า เอาเท่าไหร่พอ
หมื่นห้าเก้าครับ
เปิดไปหาหมื่นเก้าครับ
ครับ
รับประกันตำนี้แข้งขางาม
เล็บงาม
ดึงครับเล็บ
สีงาม
ครับ ห้าหมื่นเก้า แม่สาวครับงามหางกระเย้า ต่อรองได้
ครับก็ได้คือเขาละก็ต่อยังดีคนจะเลี้ยงเบียร์
ไผมัก ไผมักน้ำพอน้อม ตัว ตัวไหนอีกพอ
เอามาตัวเดียวอยู่บ้านผมอยู่บ้านผมก็ต้อง
ตัวเดียวเนี่ยสุดๆอยู่บ้านหลายก็ยังนี่มันบ่
เออหลาย
เอ้าไผมักน้ำพอน้อมฝากเบอร์โทรพอ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามสามหกแปด
ห้าสามหกแปด
สาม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 
สามสามหกแปดพ่อหนอม
ครับ พ่อหลามงัวงามสารคามครับครับ
มันหมานครับขอบคุณครับ ขอสวัสดีครับ
ครับ
แม่ท้องวะนี่
ท้องเจ็ดเดือนครับ
เออว่าแล้วเบิ่งอ้างลางอยู่นี่
ได้รับวันนี้สงง่ายอยู่หรอก
ครับผม พ่อใดอันพ่อใดพอ
พ่อน
ดีครับเป็นว่า เอฟ หนึ่ง ช่องออกฟอร์ด
เอ็มหนึ่งทองออกฟอร์ด
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
สูงร้อยห้าสิบ
ประ ประกันตำนี้ประกันท่องเรียบร้อย เครื่องดำ
หล่นธรรมชาติครับ
ครับ สูงร้อยห้าสิบบวกครับ เอามาจากตัวพอ
มาตัวเดียวครับ
อืมเปิดไปเท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้หกแปดครับ
หกหมื่นแปด มาจากไสพอธารคามบ่
ครับมาจากสารคาม
เอาไปมักน้ำพอฝากเบอร์ได้พอ ยังก็ละ
หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าเอามันมาได้ลูกเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอได้ลานี่
แปดหมื่นสองจ้ะ
เออ
ท้อง
ห้อง
กำหนดคลอดหากุมภาพันธ์นะคะ
อ่าโอ้ใกล้แล้วตัวสัน
จ้ะนี่นมไข่
อืม พ่อใดอยู่ในท้องมัน
ท้องอันดามันแยกเพศจ้ะ
อืม
ตัวมันเป็นลูกซูเปอร์เอ็ก
โอ้อ่างลางเลย
จ้ะสูงร้อยห้าสิบ
ครับ ประกันทองครับ ฮอดอยู่ครับร้อยห้า อ่างหลังเลย
ต่อได้หลายอยู่จ้ะ
เครื่องดำ เปิดไว้แปดหมื่นต่อ
แปดหมื่นสอง
แปดหมื่นสองต่อได้อีก
จ้ะ
พร้อมกินน่องวันที่ห้ากุมภา
จ้ะนี่ใบเพิ่นท้องอันดามันแยกเพศจ้ะ
เออ อันดามันแยกเพศ
จ้ะ
สุดยอด
มันเป็นลูกซูเปอร์เอ็กค่ะ
อืม เอาฝากเบอร์โทรคุณลูก
อันดามันแยกเพศ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สองแปดเก้าแปด
สองแปดเก้าแปดจาก
จ้ะเอสารคามค่ะ
เอาเอามันมานั่นลูกนะ อาเสียไปใส่ นี่นี่มันของเจ้าวะนี่ อันนี้มันของเขาวะนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยของเสียตัวนี่ <laughs> เอามาจากตัวเสียมันนี่ โอ้ เมียสาวว่าเสียนี่ เสียปี้ สวัสดีครับ เออลูกไผ่เลย
ลูกสุรพลครับ
เออเบื้องแผ่นหลังนั่น สูงร้อยเท่าไรอ่ะ
ว่าที่หาเสร็จนี่แล้วครับ
อืม
เอฟหนึ่ง
จักเดือนแล้วนี่
สิบเก้าเดือนที่เขายี่สิบเดือนครับ
อืมเปิดไว้เท่าไรอ่ะ
เจ็ดห้า
ฮะ
เจ็ดห้า
ว้าย
เอฟหนึ่ง
เจ็ดหมื่นห้าเอฟหนึ่งครับ สุดยอดรับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับที่ไรงามมึงเอา
อืม
พร้อมใบ เอฟหนึ่ง
เจ็ดหมื่นห้า
ครับ
เอา
ตัวนั้นหกหมื่นห้า
เนี่ย
ลูกที่ไว้ตัวนี้
โอ้ อันนี้ลูกซี่ไว้ครับ สูงร้อย หาไป สี่สิบบวก
ร้อยที่หาบวกตัวนี้ร้อยห้าสิบบวกลบ
อัน อันนี้ร้อยห้าสิบ โอ้หางกระเหี่ยวดีครับ ใหญ่เงี้ยใหญ่เงี้ยผมอยู่ อันนี้อันนี้เจ็ดสิบห้า
อันนี้หกห้า
หกห้าอันนี้
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า มักตัวใดเลือกเอา
ครับ
แม่สาว เอ้าฝากเบอร์โทรเสีย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หก
ครับผม
เสียยังก่อน
ห้อยอัดครับ
ห้อยอัดจากสารคามมันได้อาดเด้อ
ครับผม ครับ
สบายดีลูกไส้ แม่สาววะล่ะ อยากได้จักบาท สามหมื่นสามหัวสามหมื่นสามครับ สามหมื่นสาม โค้งสร้างยาวดีอยู่ โครงสร้างยาวดี ล้วนธรรมชาติบ่ลัน รับประกันตำหนิ
ตำนี้รับประกันครับ
อ๋อ
สาวแต่พันคูหนึ่งอ่ะพันน้ำนมคูหนึ่งละพร้อมผสมแล้ว
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้
อืมตัวนี้เดี๋ยวอ่ะ
ตัวนี้เศร้าเกียรติครับ
เก้าเจ็ด
ตัวนี้ก็ท้องว่างคือกัน
ท้องว่างคือกัน
รับประกันตำนี้คือกัน
สูงร้อยหาไปนี่
บ่ฮอดดอก
ร้อยสี่บวกกันแล้วสี่หาบวกเอา
ร้อยสี่แล้วล่ะ
เออ
ร้อยสี่พ่อละ
เศร้ายังก่อนนี่
นี่เศร้าเกียรติครับ ต่อรองได้
อันนี้อันนี้สามสิบสาม
สามสิบสาม
ต่อรองทั้งสองตัว
ครับผม
เอา ราคากับพอฟังเอาไผมักฝากเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้า
ครับผม
ห้อยม้วน
ครับผม
คือผู้ไทยนี่ละ
ครับผม
มันหมานอา
ครับผม
สวัสดีครับอา คือเธอเลืออยู่ท่านี่ ผสมไปละ
ห้องหกเดือนครับ
พ่อใด โอ้สติงเล่ ท้องหกเดือน
สเต็งเล็กพอนอกค่ะตัวนี้
อืม สติงเล่ สามแปดหกทับเก้า จาก ยู เอส เอ พนักอเมริกาเพิ่นมาเอา เปิดไว้เท่าไหร่ อยากได้จักบาท สี่หมื่นห้าพันประกันท้องไป สี่หมื่นห้าครับ สี่หมื่นห้าครับสูงใหญ่ร้อยห้าสิบบวกแล้วนี่ เออ
กันตำนี้ครับ
ประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับ
รับส่งบ่ลูก
สูงครับ ร้อยกิโล
เออโง่มาจากไส
จากกุดชุ่มครับยโส
มาได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวที่สามในท้องครับ
เออ รถไฟกำนันมาบ่มื้อนี้ว่าทันยาไปฮอดพุ่น เอาไผมักนำฝากเบอร์โทรลูก
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
สองสามเก้าแปดครับ
สองสามเก้าแปดนะมันหมาตลาดเด้อ
ครับผมผมครับ
อ่ะง่ายๆดีอยู่ครับ